สวัสดีครับ กลับมาเกาะติดข่าวสารความเคลื่อนไหวของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ ช่วงนี้นี่แหมแมนยูก็มีข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะในตำแหน่งศูนย์หน้านะครับ จะว่าไปแล้วนะครับก็คัดออกมานี่ตอนนี้มีอยู่ สาม คนนะครับวิกเตอร์โอซิมเฮนแฮร์รี่เคนกลับมาใหม่แล้วนะครับ อาจจะมาในซัมเมอร์นี้ก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นในซัมเมอร์หน้า และทางด้านวิกตอร์ยูเกเรสครับ อันนี้ก็เลยไปให้ทางด้าน ChatGPT เนี่ยนะวิเคราะห์ดูแล้วกันที่ว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงบ้างใครที่เหมาะกับสไตล์การเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากที่สุด แต่ว่าในความคิดของอาจารย์มีอยู่แล้วนะนะครับ เดี๋ยวไปดูก่อนแล้วกันครับว่า ไอ้เจ้า ChatGPT เนี่ยเขาเลือกใครครับ เอาเริ่มจากทางด้านวิกเตอร์โอซิมเฮนก่อนแล้วกันนะครับเขาบอกนะครับว่าเป็นนักเตะที่มี พละกำลังนะครับ วิ่งทะลุแนวรับได้ดีมาก มีความเร็วนะครับ กระโดดสูง ยิงได้ทั้งซ้ายขวานะครับ ลูกโหม่งด้วย เป็นนักเตะที่เหมาะกับสไตล์การเล่นสวนกลับนะครับ แล้วก็การหาช่องนี่เก่งมากๆ แต่จุดด้อยก็คือเรื่องของการจ่ายบอลนะครับ แล้วก็การเชื่อมเกมยังไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ครับ ส่วนแฮร์รี่เคนล่ะนะครับโอ้โห เป็นนักเตะที่ยิงคมมากๆครับ เท้าซ้ายเท้าขวาลูกโหม่งได้หมดครับ สามารถถอยต่ำลงมาเล่นเป็น playmaker ได้นะครับ ลูกยิงไกลดีก็ต้องบอกนะครับว่าอยู่ในระดับที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้ ประสบการณ์สูงมากๆครับ ข้อเสียล่ะนะครับ ข้อเสียก็คือความเร็วนี่อาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ เนื่องจากอายุที่เริ่มมากขึ้น ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของความฟิตครับ จะว่าไปแล้วก็ถือว่าเป็นกองหน้าที่ครบเครื่องนะครับ ยิงประตูได้ดีแล้วก็จ่ายบอลได้ดีด้วย วิกตอร์ยูเกเรสล่ะเนี่ยคนนี้นี่บอกครับว่าสไตล์การเล่นก็คล้ายๆกับทางด้านวิกตอร์โอซิมเฮนครับ มีพละกำลัง สามารถจะพาบอลขึ้นไปได้นะครับ จบสกอร์ได้มีความหลากหลาย จุดอ่อนล่ะก็คือยังไม่เคยลงเล่นในระดับลีกสูงสุด top ห้า ลีกของยุโรปมาก่อนนะครับ ประสบการณ์ในเกมใหญ่ๆยังน้อยครับ เป็นกองหน้าที่มีความแข็งแกร่งมีความเร็วครับ สามารถที่จะสร้างโอกาสให้กับตัวเองได้ครับ แต่ปัญหาอย่างที่บอกนะครับว่ายังไม่เคยพิสูจน์ตัวเองกับทีมใหญ่ๆเลย เพราะฉะนั้นเขาบอกนะครับว่าถ้าต้องการอยากได้กองหน้าที่ครบเครื่องยิงประตูจ่ายบอลได้ดีต้องเป็นแฮร์รี่เคน ถ้าจะต้องการอยากได้กองหน้าที่มีความเร็วแข็งแกร่งเล่นเกมสวนกลับได้ดีต้องเป็นวิกเตอร์โอซิมเฮน ถ้าหากต้องการอยากได้กองหน้าที่พัฒนาได้นะครับและค่าตัวยังไม่แพงจนเกินไปเป็นทางด้านวิกตอร์ยูเกเรสแหมอันนี้อันนี้ไม่ใช่อ่ะนะครับค่าตัวดีก็ต้องบอกครับว่าน่าจะอยู่ในระดับเดียวกันน่ะ โอเคครับเขาก็วิเคราะห์มาอย่างนี้สำหรับทางด้าน ChatGPT นะครับแล้วตัวอาจารย์ล่ะ อาจารย์เคยทำคลิปตั้งแต่ปีที่แล้วอาจารย์จำได้นะครับอาจารย์เลือกระหว่างวิกเตอร์โอซิมเฮนกับแฮร์รี่เคนครับแล้วตอนนี้อาจารย์นี่ก็ต้องการที่อยากจะให้สโมสรนี่ไปเอาตัววิกเตอร์โอซิมเฮนมากกว่าแฮร์รี่เคน คือถ้าเป็นตอนนู้นนี่ก็บอกนะครับว่าเออ ก็เสียดายมากๆนะนะครับในการที่สโมสรไม่สามารถจะไปดึงแฮร์รี่เคนได้แต่ว่าณเวลานี้สถานการณ์นี้นี่แมนยูควรที่จะหานักเตะที่อายุยังไม่เยอะนะครับยังสามารถใช้งานได้อีกหลายปีและนักเตะที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วนะครับแล้วก็วิกเตอร์โอซิมเฮนเนี่ยน่าจะเป็นนักเตะที่ตอบโจทย์ให้กับสโมสรมากที่สุดครับและอย่างที่บอกนะครับว่าราคาค่าตัวนี่ก็อยู่ในระดับเดียวกันหมดครับแต่ว่าเราสามารถที่ใช้งานได้อีกหลายปีด้วยครับ ส่วนเรื่องของทางด้านแฟรงกี้เดจองนะครับแต่ก็มีข่าวออกมานะครับว่าเขานี่อาจจะได้ย้ายมาอยู่ในพรีเมียร์ลีกในซัมเมอร์นี้นะครับ แต่ว่าไม่ได้ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ โดยทางด้านคอชออฟไซด์นี่ก็ได้ออกมาระบุนะครับว่าตอนนี้สถานการณ์ของแฟรงกี้เดจองกับบาร์เซโลนานี่อาจจะกลับมาพลิกผันอีกครั้งหนึ่งแล้วบาร์เซโลนาพร้อมที่จะปล่อยนักเตะคนนี้นะครับออกจากทีมด้วยราคาค่าตัวที่ถูกมากๆครับแค่สามสิบห้าล้านยูโรเท่านั้นเองโอ้นี่ต้องตอบต้องบอกครับว่าลดลงมาเรื่อยๆเลยครับ ลิเวอร์พูลนี่พวกเขาก็ต้องการที่อยากจะได้นักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับต้องการที่จะเสริมทัพให้มันแข็งแกร่งขึ้นมากกว่านี้อีกและพวกเขาก็บอกครับว่าแฟรงกี้เดจองนี่แหมก็เป็นนักเตะสไตล์ที่ทางด้านอาร์เน่สล็อตที่ชื่นชอบ แมนยูถ้าเป็นยุคของเอริกเทนฮากนี่ก็คงจะไปบู๊แหละนะครับแต่ว่าเป็นยุคของรูเบนอัมรินนี่อาจจะนิ่งๆไปก็ได้ครับอย่างไรก็ตามปัญหาของทางด้านลิเวอร์พูลครับก็คือค่าเหนื่อยของทางด้านแฟรงกี้เดจองครับซึ่งต้องบอกนะครับว่าอยู่ในระดับที่สูงมากๆครับแพงกว่าค่าเหนื่อยของทางด้านโมฮัมเหม็ดซาลาห์ซะอีกตรงนี้ก็เป็นปัญหาของทางด้านลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่าแหมราคาค่าตัวแค่สามสิบห้าล้านยูโรเท่านั้นเองครับตอนนี้ก็เปลี่ยนตัวเต็งแล้วนะครับไม่ใช่แมนยูแล้วถ้าหากแฟรงกี้เดจองจะย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกนะครับพวกเขามองว่าเป็นทางด้านลิเวอร์พูลมากกว่าครับ ชาวีซีมองครับนักเตะใหม่ล่าสุดของทางด้านอาร์แบไลป์ซิกนี่เพิ่งจะย้ายไปอยู่กับอาร์แบไลป์ซิกแบบถาวรนะครับยืมตัวไปจากทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงนี่มีข่าวนะครับบอกว่าหลังจากจบฤดูกาลนี้อาร์แบไลป์ซิกครับจะขายเขาออกจากทีมเฮ้ย เพิ่งเซ็นแบบถาวรนี้จะขายแล้วเหรอครับ นี่ก็เพิ่งจะย้ายไปอยู่กับทางด้านอาร์แบไลป์ซิกแบบถาวรอย่างเป็นทางการนี่ในเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับด้วยราคาค่าตัวห้าสิบล้านยูโรตอนแรกนี่เป็นในรูปแบบของการยืมตัวครับ นี่ต้องบอกนะครับว่าเป็นนักเตะมิดฟิลด์ที่ฟอร์มร้อนแรงมากที่สุดคนหนึ่งในยุโรปครับอายุแค่ยี่สิบเอ็ดปีเท่านั้นเองคาดว่าจะย้ายทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับในซัมเมอร์นี้เพราะว่าอาร์แบไลป์ซิกมองแล้วนะครับว่าสามารถที่จะฟันกำไรได้แบบ ทันท่วงทีครับแหมใช้เวลาแค่ ห้าหก เดือนครับพวกเขาคาดว่าจะได้กำไรจากการขายทางด้านชาบีซิบองนี่ราวๆสามสิบล้านยูโรครับ โดยทางด้านคริสเตียนฟอลนะครับได้ออกมาระบุว่าดูเหมือนว่าอาร์เบไลป์ซิกนี่จะขายทางด้านชาบี้ซิบองในซัมเมอร์นี้ ก็ต้องบอกนะครับว่าค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์ทีเดียว หลังจากที่เพิ่งจะย้ายมาอยู่กับทีมแบบถาวรนะครับ ตอนแรกนี่พวกเขาก็คิดว่าคงไม่มีโอกาสหรอกนะครับที่จะได้ทางด้านชาบี้ซิมอง แต่ที่ไหนได้ครับ พวกเขาได้มาด้วยราคาแค่ ห้าสิบ ล้านยูโร แต่ว่ามีสัญญาไปอยู่จนกระทั่งถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นทางด้านไลป์ซิกก็คงจะคิดว่าเฮ้ยเราซื้อนักเตะมาแค่ ห้าสิบ ล้านยูโร แต่นักเตะคนนี้นี่คือราคาในท้องตลาดนี่ยังไงก็ไม่ต่ำกว่า แปดสิบ ล้านยูโร พวกเขาก็สามารถที่จะทำกำไรได้แบบทันที และผมเชื่อนะครับก็คือทางด้านคริสเตียนฟองนี่เชื่อนะครับว่ามันมีสัญญาสุภาพบุรุษกันอยู่นะครับ ตอนที่ทางด้านชาบี้ซิมองนี่เซ็นสัญญามาอยู่กับทางด้านไลป์ซิกครับ ลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเป็นสามสโมสรที่ต้องการอยากจะได้ตัวนักเตะคนนี้ซิมองจะไม่อยู่กับทางด้านไลป์ซิกอย่างแน่นอนนะครับ แล้วเขาคาดว่าจะโดนปล่อยออกจากทีมครับหลังจากจบฤดูกาลนี้ แม่ก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นการทำธุรกิจที่ยอดเยี่ยมมากๆครับสองของทางด้านไลป์ซิกครับทีมในเยอรมันส่วนใหญ่นี่ต้องบอกนะครับว่าพวกเขานี่บริหารในเรื่องของการเงินดีมากๆนะครับ คือซื้อนักเตะมานี่ราคาไม่ค่อยจะแพงนะครับ แต่เวลาขายไปนี่แม่กำไรเนื้อๆทั้งนั้นเลยครับ หลังเกมศึก เอฟ เอ คัพนะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่พลิกเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปได้สองประตูต่อหนึ่ง รอยคีนครับออกมาวิพากษ์วิจารณ์ฟอร์มการเล่นนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนเดิมเลยแหละครับก็ทำใจอ่ะได้แค่นี้ก็ดีแล้วอะครับ แมนยูนี่ใช้เวลาถึง หกสิบห้า นาทีนะครับกว่าจะมีโอกาสยิงตรงกรอบครั้งแรก และสร้างสรรค์เกมรุกได้น้อยมาก โดยได้ทางด้านแฮร์รี่แม็กควายนะครับมาโหม่งพังประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ แมนยูรอดตัวมาได้แต่อย่าหลงไปกับผลการแข่งขัน คุณต้องให้เครดิตพวกเขาเพราะแมนยูผ่านเข้ารอบต่อไปได้สำเร็จ แต่ถ้ายังเล่นแบบนี้ต่อไป ฟอร์มการเล่นโดยรวมมันยังห่างไกลจากมาตรฐาน ตัวสำรองลงมาสร้างความแตกต่างได้ พวกเขาเล่นบอล direct มากขึ้น จ่ายบอลทะลุแนวรับมากขึ้น แต่พวกเขาควรทำได้มากกว่านี้ พวกเขาโชคดีมากๆทางด้านรอยคีนีวิพากษ์วิจารณ์ฟอร์มการเล่นของแมนยูอย่างหนักนะครับ ในช่วงพักครึ่งโดยบอกว่ามันแย่มากจริงๆ เป็นเกมการแข่งขันที่น่าเบื่อมากๆนะครับ ก็ก็แต่อย่างที่บอกครับอย่างนั้นแหละนะครับ พวกเขานี่กลายเป็นทีมที่เหมือนกับคนแปลกหน้าเล่นด้วยกันนะครับ จากมุมมองนี่คือสิ่งที่ทีมตกต่ำมาถึงจุดนี้แล้วหรอ ฟอร์มแบบนี้มันไม่ใกล้เคียงกับคำว่าดีพอเลย จ่ายบอลเสียง่ายๆครับไม่ตามประกบ พวกเขาไม่ทำแม้แต่พื้นฐานของฟุตบอลให้ถูกต้อง เล่นแบบขาดความละเอียดรอบคอบ เรื่องแท็กติกหรือเรื่องนักเตะที่ยังปรับตัวไม่ได้ รวมถึงความมั่นใจที่ลดลงพอเข้าใจได้ แต่สิ่งที่นักเตะต้องมีแน่ๆก็คือพลังงาน แค่เล่นเกมครองบอลมันยังไม่พอ คุณต้องวิ่งกดดัน และไล่บี้คู่แข่งด้วย ซึ่งเลสเตอร์ก็เล่นงานยูไนเต็ดได้เยอะเหมือนกัน ถ้าเลสเตอร์มีคุณภาพมากกว่านี้หน่อย พวกเขาคงปิดเกมได้แล้ว แมนยูโชคดีที่รอดมาได้ แมนยูก็คงจะโดนคำวิพากษ์วิจารณ์อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับใครมาเป็นผู้จัดการทีมแมนยูนักเตะแมนยูก็ยังคงเล่นได้แค่นี้เหมือนเดิมอะครับ แล้วก็พบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ